ในการแปลงสตาร์ทมือนะครับ เบื้องต้นเราทำอะไรบ้าง นี่ก็เหมือนกับรถสตาร์ทมือเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้แต่คันนี้เป็นการแปลงนะ
หนึ่งครั้ง เมื่อเกลือ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
สวัสดีครับ พบกับช่างกุ้งแสงสว่างมอเตอร์นางรองอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างกุ้งพามาดู การแปลงสตาร์ทมือเวฟ 125S นะครับผมทำอะไรบ้างแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูเลยนะครับผมมา ตามมาดูเลยนะครับผม ก็ เบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าในการแปลงสตาร์ทมือนะครับ เบื้องต้นเราทำอะไรบ้างเลยนะครับ ก็ลำดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกไดสตาร์ทนะครับ หรือว่ามอเตอร์สตาร์ทนั่นเองนะครับผม ไดสตาร์ท1ลูกนะครับที่เราต้องมี 2ชุดสายไฟนะครับ คือไดสตาร์ทตามหลักความเป็นจริงเขาจะแยก สายไฟไดสตาร์ทตัวนี้มานะครับ ก็ให้เราซื้อสายไฟมาใส่ด้วย แต่นี่คือผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ล้อแม่เหล็กไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราจะทำยังไงก็จะมีตัวนี้นะครับผม แป้นรองล้อแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็ เฟืองสตาร์ทตัวใหญ่นะครับผมเฟือง one way start ตัวใหญ่ แล้วก็เฟือง2ชั้น พร้อมสลักพร้อมบูชนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองสตาร์ท2ชั้นเขาเรียกเฟือง2ชั้นนะครับผมมีเฟือง2ชั้น มีสลักแล้วก็มีบูชประคองนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ one way start นะครับเขาเรียก one way start นะครับที่ต้องมี แล้วจะมีน็อต3ตัวในการประกอบเข้าไปกับล้อแม่เหล็กเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับผมสวิตช์สตาร์ทมือที่ต้องมีนะครับต้องใช้นะครับผม สายไฟแบตเตอรี่นะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีรีเลย์อยู่ด้วยนะครับผมรีเลย์สตาร์ท แล้วก็ สายไฟปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ ไว้ต่อเข้ากับสวิตช์สตาร์ทแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ต่อยังไงทำยังไง เดี๋ยวช่างกุ้งจะสอนเทคนิคการต่อการประกอบว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆที่สนใจ ที่ดูคลิปอยู่ว่าอยากแปลงสตาร์ทมือ ทำยังไงบ้างก็ให้ซื้ออุปกรณ์ตามนี้นะครับ ก็มีแจ้งไปแล้วเนาะ หลักๆเลยตามนี้เสร็จแล้วการทำแข้งทำยังไง เบื้องต้นเลย เดี๋ยวผมพามาดูแข้งนะครับ ก็ผ่าเครื่องออกมานะครับ ตัวนี้เจาะสล็อต milling นะครับ milling รูกึงรูออกนะครับ คว้านรูเขาเรียกคว้านรูเพื่อแหย่ไดเข้าไปนั่นเอง เดิมๆมันจะเป็นมีเนียมตันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้เครื่อง milling เพิ่มความแม่นยำโดยใช้เครื่อง milling นะครับผม แล้วก็ของเดิมจะไม่มีรูนะครับ เราก็ต้องเจาะตามรูนะครับ M5 นะครับตัวนี้ ไม่ใช่ M5 M6 ตัวนี้ เบอร์ 10 นะครับผม6x1.25 เจาะตาบเข้าไป เพื่อทำหน้าที่ยึดไดสตาร์ทนะครับผมนั่นเอง ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ให้น้องๆทำตามผมนะ แล้วก็ไปหาซื้อตัวที่ต้องใช้ก็มีไดสายไฟ ชุดสายไฟแบตเตอรี่ ชุดสวิตช์สตาร์ทแล้วก็สวิตช์สตาร์ทรีเลย์ one way start นะครับผมเฟือง 2 ชั้น พร้อมบูชพร้อมหมุดเรียบร้อย แล้วก็เฟืองตัวใหญ่พร้อมลูกปืนเข็มตัวใน แล้วก็แป้นรอง ทุกอย่างก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใจดีใส่แบตเตอรี่เบอร์ 5M นะครับผมสำหรับรถสตาร์ทมือนะครับ 1 ลูก ในกรณีที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนสายไฟชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายไฟเรือนไม้ไม่ต้องใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปตัดต่อว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็ ล้อแม่เหล็ก หลายๆ คนสงสัยว่าต้องเปลี่ยนล้อแม่เหล็กไหมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยึดกับล้อแม่เหล็กเดิมได้เลยครับผมเดี๋ยว ช่างกุ้งไปประกอบเครื่องเสร็จ แล้วก็ช่างกุ้งจะมารีวิวให้ดูว่าการตัดต่อสายไฟทำยังไง การติดตั้งระบบสตาร์ทมือทำยังไงบ้างฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากที่น้องๆรู้จักอุปกรณ์การทำสตาร์ทมือเสร็จสรรพเรียบร้อยมาถึงฝั่งล้อแม่เหล็กมาดูใกล้ๆนะครับ ติดตั้งยังไง เดี๋ยวช่างกุ้งทำให้ดูนะครับ ก็ล้อแม่เหล็กเดิมของเวฟ125 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วที่รู้จักอุปกรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้งแบบไหน ตัวนี้มันจะมี 2 ด้านนะครับ ด้านมีบ่ากับด้านเรียบนะครับ เอาด้านเรียบลงไปแบบนี้นะครับผม ด้านเรียบลงไปเลย แล้วก็หมุนหารูนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอารูใหญ่เลยนะครับผม หลังจากนั้นปุ๊บ ใส่ตัววันเวนะครับ ตัววันเวใส่ด้านไหนครับมันจะมี 2 ด้าน ด้านเรียบกับด้านไม่เรียบนะครับผม เอาด้านนี้ลงคว่ำลงเลยนะครับผม แล้วก็จะใส่น็อตครับผม ตัวนี้ถ้าจะให้ดีใส่น้ำยากันล็อกเกลียวสักนิดหนึ่งนะครับผมกันคายนะครับผม ก็เดี๋ยว ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวช่างกุ้งพาประกอบนะครับผม จะได้ประกอบเป็นนะครับ แล้วก็จะได้ประกอบถูกว่าต้องใส่ยังไงอะไรยังไงครับ นี่ล็อกเกลียว หมุนเข้ามาอย่างนี้นะครับ อย่าให้หลุดนะครับผมแหย่เข้าไปเลยนะครับผม หมุนเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งหมุนแน่นนะครับ เอาให้มันเสมอกันนะครับ ทั้ง3รู น็อตอีกตัวหนึ่งครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ทั้งหมด3ตัวเลยนะครับผม ก็ใช้น้ำยาล็อกเกลียวกันคายนะครับผม เวลาเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งหมุนแน่นนะครับ เอาใช้มือหมุนไปธรรมดาก่อนให้มันกินเสมอกันนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับทำเหมือนกันเลย ก็ทำให้ดูเลยนะครับผมจะได้ดูเสร็จแล้วทำตามนะครับว่ามันอยู่ด้านไหนกันแน่อะไรยังไงนะครับ หมุนเข้าไปครับเดี๋ยวปิดน้ำยาไว้เพราะว่ามันจะ แข็งตัวครับ ยิงเข้าไปเลยนะครับผม เอาให้แน่น ย้ำนะครับย้ำเลยนะครับผมเอาให้มันแน่นเลยนะครับผม ย้ำทั้ง3ตัวเลยนะครับ การไว้ดีก็แก้นะครับผม ยิงบล็อกไฟฟ้าเข้าไปเลยนะครับ หลังจากน้องๆขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเช็ดเหมือนกันนะล้อแม่เหล็กก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม ตัววันเวมันจะมีลูกยางนะครับแกะออกมานะครับค่อยๆแกะระวังกระเด็นหายนะครับวันเวแล้วก็ใส่เฟือง2ชั้นตัวนี้ไปตัวนี้เป็นเฟืองสตาร์ทนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้มันจะหมุนได้ข้างเดียวนะเขาเรียกวันเวเสร็จแล้วตัวนี้มันจะมีบูท ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วขันเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับผม ริมจานไฟอยู่ฝั่งไหนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับนี่เสร็จสับเรียบร้อยยิงน็อตมันจะมีแหวนนะครับผมด้านให้มันตรงครับรอยเดิม น็อตตัวเมียเบอร์17ติดแหวนแท้ เป็นน็อตจานไฟนะครับผม ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเข้าไปเลยนะครับผม ยิงแน่นๆเลยนะครับ ย้ำไปเลย เรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าไอ้เฟืองตัวไหนเนี่ยมันจะหมุนได้ด้านเดียวอีกข้างหนึ่งหมุนไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาสตาร์ทมันจะหมุนเดินหน้าพอหมุนเดินหน้าปุ๊บมันจะทำให้ข้อเหวี่ยงหมุนนะครับผม ทำให้รถสตาร์ทติดมันจะหมุนได้ด้านเดียวนะครับต้องหมุนได้ฝั่งขวานะครับลงล่างแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหมหมุนได้ด้านเดียวอีกข้างหนึ่งมันจะหมุนไม่ได้เสร็จแล้วเฟือง2ชั้นติดตั้งยังไงใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็นเฟือง2ชั้นนะครับอย่าไปใส่กับด้านนะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใส่สลักเข้าไปนะครับ ใส่สลักเข้าไป แล้วมันจะมีบูทนะครับ บูทรองอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับแล้วใส่ไดก็จะแหย่มาจากฝั่งนู้นเลยนะครับผมเขาเรียกไดสตาร์ทนะครับผมทาจาระบีสักนิดนึงนะครับผม ก็มาดูนี่นะครับเดี๋ยวป้ายจาระบีฟันเฟืองป้ายเรียบร้อยเลยนะครับผม โอลิงก็ป้ายไปเลยนะครับ ทาจาระบีหล่อลื่นสักนิดนึงนะครับผมมันจะได้ยัดง่ายหน่อยครับผมแล้วก็การเฟืองรูดเฟืองมีปัญหาด้วยนะครับ ทุกอย่างต้องชโลมน้ำมันหล่อลื่นสักนิดนึง ครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะติดตั้งไดไปเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เรา หยอดน้ำมันทาจาระบีเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่รูไดที่ผมเจาะไว้กับตาบเกลียวนะครับผมก็จับใส่ไปเลยนะครับผม ก็โยกๆนะครับนี่รูที่เราทำมาไว้เป็นรูมาตรฐานนะใช้เครื่องมิลลิ่งนะครับผมเจาะ มันจะได้ศูนย์เป๊ะๆเลยนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เก็บน็อตเลสให้ลูกค้าไปด้วยตัวนี้ก็จะเป็นสายดินนะครับผม สายดิน1ตัว1ข้างนะครับก็ขันเข้าไปให้แน่นนะครับผมที่เราเจาะรูไว้นะครับ นี่มาตรฐานเลยเป๊ะๆเกียร์ไต ก็ขันน็อตให้แน่นทั้ง2ตัวเลยนะครับผม ปึ๊บ ขันเข้าไปเลย แน่นเลย เรียบร้อยตัวนี้ก็เก็บไว้เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบฝาจานไฟ มาดูฝั่งนี้มา นี่เห็นไหมตำแหน่งที่เราทำก็จะค่อนข้างจะเป๊ะนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม นี่ก็เหมือนกับรถสตาร์ทมือเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้แต่คันนี้เป็นการแปลงนะทำให้เราดูว่า ทุกอย่างมันต้องเป็นตัวเลขอย่างการเจาะการอะไรนี้เรา มันทำได้หลายวิธีแต่ผมเนี่ยจะถนัดแบบนี้นะครับผมก็ผ่าเครื่องมาดีกว่า มาเจาะให้เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวประกอบฝาจานไฟ การต่อสายไฟ สำหรับรถแปลงสตาร์ทมือทำยังไงให้ถูกวิธีมีอะไรบ้างมาเบื้องต้นมาดูใกล้ๆมาร้อยเบื้องต้นเลยไอ้ตัวนี้มันจะเข้ากันกับสวิตช์ตัวนี้นะครับผมไอ้ให้เสียบเข้าแบบนี้เลยอย่าใส่กลับด้านนะถ้าใส่กลับด้านยังไงก็ไม่ติดนะครับผมแล้วก็มันจะไม่ลงล็อกแน่นอนเดี๋ยวช่างกุ้งก็จะเก็บให้โดยการใช้หนวดกุ้งหรือ cable tie รัดตรงนี้นะครับผมเพิ่มความแน่นหนาไม่ให้มันหลุดเสร็จแล้วสายไฟแบตเตอรี่เข้าไปดูด้านในแบตเตอรี่ช่างกุ้งก็เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วนะครับผม ใช้แบตเตอรี่ 5 แอมป์นะครับผมแล้วก็แดงบวกดำลบอีกเหมือนเดิมไว้ที่เดิมเลยตำแหน่งกล่องฟิวก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมแล้วก็รีเลย์ของเดิมไม่มีที่วางรีเลย์นะครับผมมันก็จะ กล่องยูบอกมันจะเหมือนกันอยู่แล้วก็ทำมาเผื่อที่ใส่รีเลย์นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ถุงหุ้มตรงนี้กันน้ำเข้าหน่อยเผื่อมันช็อตก็มาดูตรงนี้ สายไฟแบตเตอรี่นะครับผมเบื้องต้นเลย มันมีแบบนี้นะครับ2ปลั๊กใหญ่ปลั๊กขาวปลั๊กดำแล้วก็แจ็ค ผู้แจ็คเมียนะครับผมก็ง่ายๆนะครับไอ้ตัวนี้ที่เราซื้อชุดสตาร์ทมือมามันมีให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เสียบรีเลย์เสียบแบตเตอรี่ต่อแบตเตอรี่เข้าเรียบร้อยนะครับสายนี้ไปไหนสายนี้เข้าไดนะครับผมอันนี้เป็นปลั๊กตัวเมียอันนี้เป็นปลั๊กตัวผู้ก็เสียบเข้าไดแบบนี้เลยปึ๊บ แล้วก็สีดำไม่ต้องสงสัยนะว่าของเดิมมันมี3เส้นแล้วตัวนี้มันมี2เส้นไม่ต้องสงสัยขอแค่สีมันตรงกันก็พอดำแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ตรงกลางเนาะก็เสียบเข้าไปเลยมันจะเป็นตรงรุ่นของมันเสียบเข้าไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สายแดง สายแดงเข้าสายแดงนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับผม ก็เสียบง่ายๆนะครับแบบนี้ ยัดเข้าไปนะครับ เอาให้แน่นๆนิดนึงใช้ครีมปากเป็ดก็ได้ ครีมปากจิ้งจกก็ได้นะครับผมยัดให้มันแน่นๆกันหลุด แล้วก็ใส่ยางหุ้มฉนวน กันน้ำเข้าหรือกันช็อตนะครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สายนี้ที่เขาแถมมาให้คืออะไร ก็เบื้องต้นเลยตัวนี้นะครับผมตามหลักความเป็นจริงก็คือให้เราเดินสายไฟตัวนี้ขึ้นมาที่ข้างบนเดินเดี่ยวมาขึ้นมาที่ข้างบนเลยนะครับผมเพื่อมาต่อสวิตช์สตาร์ทมือที่จะอยู่ตำแหน่งนี้เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนสายไฟ main แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสายไฟเรือนไมล์ชุดใหญ่เราไม่ได้เปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่อุปกรณ์เสริมก็คือสายแบตเตอรี่แล้วก็ตัวที่เขาให้มาแบบนี้ เป็นการประหยัดสายไฟโดยไม่ต้องเปลี่ยน ชุดเรือนไมล์ไม่ต้องเปลี่ยนชุดสายไฟเรือนไมล์ชุดสายเมนเราไม่ต้องเปลี่ยน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราเดินตัวนี้แยกเข้าไป แยกขึ้นมาข้างบนปุ๊บแล้วทำไมมันมีเส้นเดียวทำไมตัวนี้มันมี2สายก็สายเขียวเหลืองนะครับผมก็จะเป็นสายดิน สายดิน ก็พูดง่ายๆเลยตัวนี้เดี๋ยวผมจะช่างกุ้งจะลองเสียบให้ดูนะครับผมก็ตัวนี้ สีเหลืองกับเหลืองแดงเข้ากันเลยนะครับผมก็เข้ากันไปปกติ ตัวนี้สมมติเราเดินขึ้นไปนะอันนี้ยังไม่ได้เก็บนะอันนี้สาธิตให้ดูก่อน ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ลงดินจะลงโครงก็ได้ครับลงน็อตก็ได้ลงสายดินตรงนี้ก็ได้นะครับ ลงตรงไหนก็ได้ใช้งานได้หมดเลยขอให้มันมีสายดินอยู่ขอให้มันมีดินอยู่ก็ง่ายๆจริงๆแล้วตามหลักความจริงถ้ามันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราเดินขึ้นมาข้างบนเพราะสวิตช์สตาร์ทมือมันจะอยู่ตำแหน่งหน้ากากตรงนี้ข้างบนตรงนี้นะครับผม แต่ช่างกุ้งสาธิตให้ดูเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดินสายไฟอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จจะมารีวิวให้ดูตอนเสร็จสับเรียบร้อย ก็ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ลองดูเปิดกุญแจไปปุ๊บไฟเขียวจะขึ้นนะครับผม ลองสตาร์ทดูนะครับผมอันนี้เป็นเวฟ125 S ไฟเลี้ยวบังลมนะช่างกุ้งแปลงเป็นสตาร์ทมือรอดูว่าติดง่ายไหม ทีเดียวครับวัยรุ่นทีเดียว เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ครับเดี๋ยวเรามาดูครับ หลายๆคนเจอปัญหา ทักมาหาผมเยอะเลยเจอปัญหาแบบว่าพี่เจาะไดเจาะแข้งมาจากไหนทำไม ศูนย์มั่นคงทุกอย่างมันเป็นตัวเลขหมดเลยแล้วก็บางที่ก็คือลูกน้องๆบางคนบางท่านทักมาหาผมเยอะเลยพี่ของผมเจอปัญหาคือเจาะไปแล้วเอียงเฉียงรูไม่ตรงเฟืองขบกัน ปัญหาตามมาเยอะเลยเยอะเลยนะครับหนึ่งปัญหาถ้าเจาะเอียงเจาะไม่ได้ศูนย์ ปัญหาตามมาแน่นอนหนึ่งน้ำมันเครื่องรั่วแน่นอนเลยน้ำมันเครื่องรั่วตรงที่เราเจาะสองเฟืองไดสตาร์ทขบกันแน่นอนใช้ไปสักพัก ก็คือถ้าเฟืองขบเราจะรู้ได้ไงว่าเฟืองขบก็คือเวลาสตาร์ทมันจะไม่อิสระนั่นเองดูของผมนะแชะเดียวทีเดียวติด กดหนึ่งครั้ง มาเกลือ นี่ครับ ผมยังไม่ได้ใส่ท่อนะ ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกคันนี้ผมก็ยิงทรายน้ำทำสีดำหยดแดงพาวเดอร์โค้ดแล้วก็แปลงสตาร์ทมือให้ลูกค้า ตอนนี้ผมยกเครื่องขึ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ผมแค่ทดลองดูว่าการที่เราแปลงใช้งานได้จริงไหม แล้วก็ดีไหมผลที่ได้มาก็คือ very good เมืองเกรสเด็กสเคยเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะวัยรุ่น อย่างที่ผมบอกดูคลิปดูแล้วเอาไปทำตามแล้วก็ เอาไปทำเองง่ายๆ ชุดสตาร์ทมือสามารถสั่งได้ทุกที่สั่งที่ผมก็ได้นะครับ สั่งที่ไหนก็ได้แล้วแต่น้องๆเลยผมไม่ได้ซีเรียสแต่ที่ช่างกุ้งทำให้ดูก็คือเป็นคลิปในการแปลงสตาร์ทมือว่าการทำงานที่ถูกต้องและถูกวิธีทำยังไงบ้างสำหรับช่างกุ้งทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางความบันเทิงเป็นความรู้อีกแนวทางหนึ่งก็ถ้าไงก็น้องๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube กุ้งแสงสว่าง ทักเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไรแต่ง TikTok กุ้งแสงสว่าง ถ้ายังไงก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่างกุ้งด้วยนะครับ อ่ะ ดูอีกรอบนึง สุดยอดเมอร์เกอร์ เมอร์เกอร์ อ๋อนี่แหละ